ร่วมปฏิบัติ โดยมีพระนิพพานเป็นที่ตั้ง พวกเราลูกหลานทุกๆคน ลูกศิษย์ทั้งหลาย เจ้าหน้าที่และคณะกรรมการ สมาคมศิษย์วัดท่าซุง เมืองวิสบาเดน สมาคมวัดพุทธไทยNürnberg และสมาคมรวมใจพัก เมืองคัสดอร์ปทอยดิก จะขอกล่าวคำว่า Herzlich willkommen zurück ซึ่งแปลเป็นไทยทุกคนกล่าวได้นะครับ ยินดีต้อนรับครับทุกคนยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับผม
ด้วยความจริงใจและ
ครับ
ตั้งใจนะครับ
สาธุ
ต่อไปก็จะเป็นการรำบายศรีสู่ขวัญของคณะลูกศิษย์และลูกหลานทั้งหลายนะครับ
ก่อนรำขอกล่าวอะไรเล็กน้อยนะ
พร้อมยังครับ
หลวงพ่อหลวงพี่ก็ขอขอบใจ คณะกรรมการสมาคมวัดพุทธไทยNürnberg คณะกรรมการสมาคมศิษย์วัดท่าซุงคณะกรรมการคณะกรรมการสมาคมรวมใจพัก ที่ได้เป็นผู้นำในการแสดงมุทิตาสักการะ แล้วก็ต้อนรับหลวงพ่อหลวงพี่ที่ได้กลับมาสู่เยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะในระหว่างที่อยู่เมืองไทยนั้นไม่เคยคลาดเคลื่อนจากความระลึกถึงและความห่วงใยทั้งสามสมาคมและทุกคนที่โดยตลอดเลยนะ เพราะว่าเข้าใจดีว่าการขาดผู้นำในการที่จะนำเราไปสู่การทำความดีหรือการทำบุญนั้น มันหงอยเหงาเพียงไรนะ แต่ก็เป็นคำสั่งแล้วก็เราเป็นลูกน้องก็จะทำตามคำสั่งของท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าอาวาสท่านก็มีความรักมีความห่วงใยในหลวงพ่อหลวงพี่เหมือนกันนะ จึงจำเป็นต้องให้อยู่ที่เมืองไทยนานหน่อย แต่เข้าใจดีว่าถ้าอยู่ที่นี่ภารกิจการงานมันเยอะต้องดูแลทั้งสามสามสมาคมนะ ท่านก็เป็นห่วงไม่อยากให้ใช้สมองมากเดี๋ยวจะเครียดอีกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเมตตากรุณาของท่านเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งน้ำใจอันนี้ก็ยากที่จะลืมเลือนนะ ในฐานะที่ท่านเป็นน้องก็จริง เป็นพระน้องก็จริง แต่ท่านมีความห่วงใยในพระพี่เสมอทุกองค์นั่นแหละนะ น้ำใจจะเป็นอย่างนี้ นั่นก็ถือว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาแล้ว ก็จะได้มีโอกาสในการประกอบคุณงามความดีกันต่อไปนะ ตามที่คุณเลิศบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย การนำเราไปสู่พระนิพพาน ก็คือความปรารถนา ของไม่ใช่ของหลวงพ่อหลวงพี่องค์เดียวเท่านั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้นำหลักเลยนะ ที่ต้องการให้ลูกหลานของท่านไปพระนิพพานทั้งหมด ก็คงทราบดีว่าสมัยปัจจุบันนี้ลูกสาวสามแสนเศษ ลูกชายพันเศษที่หลงเหลืออยู่ ท่านก็จะต้องนำไปหมดแหละ การนำไปของท่านก็ด้วยวิชามโนมยิทธิที่ท่านมอบให้ พระพุทธเจ้ามอบให้ หลวงพ่อก็สั่งสอน หลวงพี่ก็สั่งสอนต่อ อันนี้แหละเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์สำคัญมาก ที่จะช่วยให้ ลูกหลานของท่านปู่ท่านย่า ลูกหลานของพระคุณหลวงพ่อไปนิพพานแน่นอน เคยเล่าให้ฟังว่าตอนฝึกมโนมยิทธิกันใหม่ๆเมื่อปีสองหนึ่ง ฝึกกันได้ไม่กี่คนนะ สิบกว่าคนเอง ท่านปู่ท่านย่าที่เคยปรารถนาที่จะไปดูแลศาสนา ไปเลี้ยงอาหารในสมัยพระศรีอริยเมตไตร ท่านก็ตัดสินใจลานิพพานเหมือนกัน คือเปลี่ยนใจที่จะไปเกิดเป็นสัตว์ศรีอานก็ไปนิพพาน ชาตินี้เหมือนกันนะ นี่คือความตั้งใจของท่านปู่ท่านย่า ก็จะเห็นว่าผู้นำของเราทั้งหมดนะท่านก็ตั้งใจเช่นนี้แล้วเราก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องติดตามท่านไปเหมือนกัน ให้สมกับว่าที่เราได้ติดตามเรียกหลวงพ่อมาถึงสิบหกอสงไขยก็แสนกัปแล้ว อันนี้ก็เพื่อจะตาม หลวงพ่อแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนหลวงพ่อเป็นพุทธเจ้าในอนาคตกาลนะ แต่หลวงพ่อท่านลาแล้ว เราก็ต้องตามท่านไปนิพพานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความดีใดๆที่ พี่ๆน้องๆทุกคนได้กระทำในวันนี้นะ หลวงพ่อหลวงพี่ก็ขอขอบใจซาบซึ้งในพลังใจของทุกคนนะ ก็ขอกราบอาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ซึ่งมีองค์สมเด็จองค์ปฐมประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย พรหมและเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดลานมณโฑ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชองค์ใหญ่วัดท่าซุง ท่านเจ้าคุณ ราชมราโกศลท่านปู่ท่านย่า ท่านพ่อท่านแม่ ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่และอุปการและบริวาร และท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ที่โปรดเมตตามาโมทนาในพิธี งานทำบุญสงกรานต์ในวันนี้ ได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านที่มางานนี้ จะมีความสุข จะมีความเจริญ จะมีความคล่องตัว ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบที่เหมาะที่สมที่ควร ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรารถนาพระนิพพาน ก็ขอให้เข้าถึงนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
สา
สาธ
ธุสาธุสาธุ
ุ สาธุสาธุ
ลำได้
สาธุ